เฮ้โย วันนี้มันแรปดิสก็แล้วแต่ใครจะคิด วันนี้มันแรปดิสมาแรปเพื่อชีวิตแล้วแต่จะคิดเอามาดิสมาด่าไอ้หาไอ้เหวไอ้หาลากวันนี้กูจะมาด่าแบบประหัตประหารแบบมีหลักการไอ้สัตว์ทำเป็นกวนตีนเนี่ยมึงก็รู้ว่าใครขโมยกางเกงยีนไอ้สัตว์พ่อมึงตายแม่มึงตายเย็ดเคมาแต่ฟาเกอร์เรียนให้จบก่อนเถอะไอ้เหี้ยอย่ามาเก่งกับราชสีห์ไอ้สัตว์หน้าตาอย่างมึงเขาเรียกว่าหน้าหี หน้าตาคนไม่สะอาดเขาเรียกว่าหาสหีไม่มีอะไรดีเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมึงคิดจะมาแลกกับกูรับรองมึงต้องตาย เพราะว่ามึงเป็นคนที่ชอบเย็ดแม่ยายขอร้องอย่ามาทะลึ่งกับเอซีเพียวเดี๋ยวมึงจะต้องตายเพราะกูนั้นโหดเพราะกูนั้นโฉดเพราะกูนั้นชั่วช้าสามานกูจะทำให้มึงอันตรายแบบมีหลักการกูจะฆ่ามึงประหารประหารตามยุทธวิธีทำเท่าทุกทางทุกทางที่มีให้มึงได้รู้ว่าขาโหดอยู่นี่แล้วมึงจะรู้ว่ากูนั้นแรปมันแรปดันแรปเป็นปฏิกิริยาแรปมีแรงงานแรปมีแรงต้านแรปมึงมันก็แค่ขี้เกียจไกลๆวันนี้กูมาแรปด่ามึงแบบพูดพูดใส่ๆเว้ย โยกูมาแรปแบบเพียวๆโย